มาใกล้มากเสียว เอาใกล้ไป อย่างนั้นงออย่าโยนให้ อันนี้ค่ะ
เนี่ยตอนนี้คนน้อยหมูตอนนี้เนาะหมูเด้งกำลังโตเริ่มโตแล้วไง
อายเหรอ
แค่นี้ก่อน
บอกสีอยู่ว่าเดี๋ยวไปถึง
โอ้โห ฟันมันมีกี่ซี่วะน่ะ
ไปหา นิลิน
หน้า
เดี๋ยวถ่ายไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายวิดีโอส่ง
เขานี่ไม่ต้องกินมะกอกไปลูกแล้ว โอ๊ย
หน้าปากรอแล้วล่ะ
อะไรอ่ะ ยังครับยังน้อยอยู่ ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ครับเดี๋ยวเขาต้องหลุดก่อน
อ๋อ
เขา บอกว่าติถ้าเป็นคนทั่วไปเป็นเด็กก็จะแปรงฟันแล้วจะหลุดใช่ไหมแต่อันนี้เวลาเขากินหญ้ากินอะไรเดี๋ยวเขาจะหลุดเอง
อ๋อ แต่ตัวไม่ใช่เด็กนะ
หมดแล้ว ไม่ถูกหวยปะเนี่ยมาลองไอ้ ต้นไม้อะไรได้เห็นหมดเลยปะเนี่ย
ไม่บอก
รัว
ไป
จะน่าเก็บหมด
เปิดกล้องหน่อย
จะน่าเก็บองุ่นหมด
หมูเด้ง หมูเด้ง เห็นไหมหมูเด้งนี่ หมูเด้งป้าเห็นยังเดี๋ยว ให้หมาเด้งดูหมูเด้ง หมาเด้งดู
เอาฟ้านี่ใครเนี่ย
หมาเด้งดูหมูเด้ง
เอาฟ้าเห็นยอไหม
พี่ไลท์เห็นไหม
เห็นหมูเด้งเปล่า
เห็นนะ
เห็นไหมเนี่ย ป้าเห็นเปล่า
อยู่ใกล้มากเลยมานี่มาแต่แม่อุ้มมา
อันนี้หมูเด้ง
แบตลุงต้นจะหมดแล้วเนี่ย
นี่หมูเด้ง
เหลือ8%
แม่หมูเด้ง หมาเด้ง หมาเด้ง โอเค